ว้าย นี่นี่นี่เอาทางนี้ อดผลงานทุกคนปะขอ สบายดีทุกคนสบายดีตอนค่ำๆเนาะทุกคน มื้อนี้สาวไส้ขึ้นมาเลี้ยงควายกับอีเมแล้วก็ สิไปเสิร์ฟเบ็ดเนาะทุกคนสาวเจนก็เลี้ยงโง่อยู่อีหน้านั่นแหละทุกคน ถ้าเฮาขึ้นมากับขึ้นมาเลี้ยงกับสาวเจนเลี้ยงควายก็อย่าเลี้ยงบ่กุ้มแน่ ก็เลยขึ้นมากับอีเม แล้วมื้ออื่นก็สิ ห่อข้าวต้มเนาะทุกคนมื้อฮื้อก็ลงเสื้อบาทเป็นมื้อห่อข้าวประดับดินนะทุกคน แล้วสาวใส่สิไปเสื้อเบ็ดเบิ่งมื้อนี้นะว่ามันสิได้ปลาบ่ทุกคน ถ้าได้ก็เอามือขังไว้ ถ้าบ่ได้แล้วก็บ่ได้ทุกคนเลย ปีนี้สาวใส่ยังบ่ทันได้เคยเสื้อเบ็ดปลาจักเทื่อ ว่าสิลงไปเสื้อลองเบิ่ง เบ็ดนี่ก็มีอยู่สามสิบห้าลางเนาะทุกคนสามสิบห้าดัง มีหลายก็นี่อยู่เบ็ดแต่ว่าสาวใส่บ่ได้เอาลงมาเสื้อหมดเพราะว่า ยันหือยันขี้โง่บัดหือเนาะทุกคน ยันเฮ็ดเบ็ดเฮเน่หลายด่างก็ยันบ่จื้อบ่เซอร์ ก็เลยสิเอาไปเซอร์แต่สามสิบห้าด่าง ไปพี่พี่ๆเดี๋ยวสิไปหาเหยื่อเบ็ดก่อนตอนนี้ก็สิไปขุดขี้กระเดิน ขุดขี้กระเดินแล้วก็เอามาเกาะสิเบ็ด แล้วก็ลงไปเซอร์เลย มื้อนี้ก็แดดขนาดขนาดสิค่ำแล้วก็ยังแดดเลยพี่พี่ๆเอ้ย ฝนบ่ได้ตกหลายมื้อแล้วก็แดด ขนาดสิค่ำแล้วก็ยังแดด จะใส่ว่าสิลงเซอร์แต่เว้นนี้แต่ว่าบ่ไหวแดดเลยทุกคนเอ้ย ไป ไปหาเหยื่อเหยื่อของเฮาก็สิเอาขี้กระเดิน นี่อันนี้ก็ควายเฮาขึ้นมาเลี้ยงแล้วทุกคนเฮาสิบ่ได้ปล่อยเพราะว่าโหมันมางไปเลย ขี้กระเดิน ขี้กระเดินป้อม ขี้กระเดินหอมหรือว่าขี้กระเดินป้อมเนาะทุกคน จักป่าสิกินหรือบ่ บ่บ่มีขี้กระเดินยาว หาขี้กระเดินก็ยากเลย นี่ทุกคนขี้กระเดินกะ สิเป็นขี้กระเดินหอมหรือว่าขี้กระเดินป้อมเนาะทุกคนบ่มีขี้กระเดินยาว บ่ฮู้ว่าปลาสิมักกินบ่ขี้กระเดินนี้แต่ว่า สำหรับถ้าเสิร์ฟเบ็ดกบเสิร์ฟมีแต่ใส่ขี้กระเดินนี่แหละทุกคน เดี๋ยวจะใส่ซีมาเกาะขี้กระเดินเสิร์ฟเบ็ดก่อนทุกคน ขี้กระเดินนี้จักป่าสิกินหรือบ่ทุกคน สาวใส่เคยเอาไปเสิร์ฟแต่เบ็ดกบ มันบ่มีขี้กระเดินซื้อก็เลยเอาขี้กระเดินนี้มาซื้อ ลงเสื้อลงเบิ่ง ถ้าเพิ่นเกาะบ่เป็นนี่ก็ เป็ดเกาะมือเจ้าของนะทุกคน เอ้ยเดี๋ยว เบ็ดนี่ก็สิเป็นเบ็ดน้องไทเกอร์เฮ็ดไว้ทุกคน น้องไทเกอร์เฮ็ดไว้ตอนเพิ่นยังบ่ทันได้ไปไทยนะ เพิ่นเอาไม้มาเหลาเฮ็ดแล้วก็ บ่ทันได้เซอร์ซ้ำไปไทยก่อนไปทำงานก่อน ว้ายเฮ็ดไปไปแล้ว พี่ก็เดินใส่ จักสิมานหรือบ่ทุกคนเอ้ยไปได้เซอร์แต่หึงละ เมื่อวานเมื่อวานนี้อีพอเซอร์กับอีพอเว้าได้ปลาตัวน้อยบ่ได้ปลาตัวใหญ่ มันเกาะยากนี่ทุกคนเลย มันยืดนะ เกาะไปเลย ควายก็เอากินน้ำแล้วก็ตบปลาไว้ทุกคน แมลงกับผูกควายแล้วก็เมื่อบ้าน มันเกาะยากทุกคนเลย เกาะผิดก็ถือมือเจ้าของ อืมยืดไปมันขี้กระเดือก ขั้นตอนการเซอร์เบตกะ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือเกาะขี้กระเดินเซอร์เบตนี่แหละทุกคนมันเกาะยาก แบบ ถ้าเกาะผิดมันก็สิเกาะมือเฮา สาวใส่เคยถือเบ็ดนี่เกาะหูเนาะทุกคน ตอนยังน้อยไปเซอร์เบต เซอร์เบตกับอีพ่อเฒ่าแหละ เหยื่อมันบ่ร้อนนะทุกคนเหยื่อมันบ่ร้อนสาวใส่แล้วเอาเบ็ดนี่นะไปตีกับน้ำตีแล้วมันเกาะหูสาวใส่ เกาะให้ทุกคนเลยแค่นี้แต่มันเกาะแบบบ่ได้เฮาเลิกไปเลย อีพ่อเฒ่าก็เลยดึงออกเถอะ กว่าสิเกาะแล้วทุกคน อีเหิงอยู่กว่าสิเกาะแล้ว เราใส่ห้อยขี้กระเดือนนี่แล้วเซอร์ตะเวนก็สิตกดินเลยทุกคนเลย เบ็ดตั้งสามสิบห้าด่าง ห้อยขี้กระเดือนซ่าซา มันดิกไปดิกมานะทุกคนจะใส่จับ จับยากมากเลย เออ นี่ก็มือเจ้าของ ตอนนี้เรากะห้อยขี้กระเดินเลยเลยเนาะทุกคนเราสิลงไปซื้อเลย นี่เบ็ดของเรากะ สามสิบห้าลางอะไรทุกคนเลย ว้าแดดขนาดออกมานี่ก็แดดละ เดี๋ยวลงไปเสื้อกันว่าสิมานบ่ทุกคนมื้อนี้ ใส่คนเดียวค่ะสาวเจนบ่ได้มานำมื้อนี้ เสิร์ฟปลาไว้ตอนแรงๆสาวใส่จะลงมายาม อ้ายน้ำยังน้ำ บ่อนที่สาวใส่ซิเซอร์เบดกับสาวใส่ซิเซอร์อยู่เฮอหน้าแล้วก็แคมพายเนาะทุกคน ไปซื้อต่อเลยทุกคน อืมทุกคน ป่าตอดเบ็ดแล้วด่างนั้นนะนุ่มๆเดี๋ยวเราลงไปดึงว่ามันสิถือเลยบ่ทุกคน หรือว่ามันตอดแต่ซื้อบ่ กันนะทุกคน เออมันตอดมุมมุมมุมอยู่ทุกคน ว้าย อ้าวตกแล้วทุกคน ป่า ถือแล้ว เมื่อกี้นี้นะ ดูดเรียบร้อย ตอนนี้สาวใส่กระเซอร์เบสครบหมดเลยเนาะทุกคนสาวใส่ว่ากำลังสิขึ้นแต่ว่าเห็นปลาตอดเบสอยู่ทุกคนเลย แต่ว่ามันยังบ่ทันได้กินเบสโดยทุกคนเอ้ยมันตอดลิ้นแต่สินะ นะ ตอดยุกยุกยุกเวลาเฮาไปละมันก็รูด มันยังบ่ได้กินเบสนะทุกคน นี่นี่ ด่างนี้นะเอาอีแล้วทุกคนเอ้ย มันตอดอีแล้วด่างนี้นั่นนั่นนั่นนะ จังมันถือจังมันกินหรือยัง สาวใส่สิเฮ็ดสูตรเบ็ดคิดเอาเลยนี่ทุกคน นุ่มๆๆอยู่ เห็นบ่ทุกคน เดี๋ยวสาวใส่คอ นี่มาแล้วทุกคน ป่านี่แหละตอดเบ็ดเสาใส่นะ เธอนี้มันเกาะได้ทุกคนนี่ ปลาหมานแล้วทุกคนปลาขาว <laughs> ปลาขาวน้อย คิดว่าเป็นปลาตัวใหญ่ อืม มาแล้วทุกคน หาก็ได้ตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราจะขึ้น เราจะลงไปยามอีกทุกคนเลย ขึ้นเถงก่อน เดี๋ยวจะใส่ซิไปเลาะเบิ้งเบ็ดอีกก่อนทุกคนเลาะ เลาะเบิ้งแล้วแล้วก็สิขึ้นแล้วตอนค่ำๆสิลงมายามใหม่ทุกคน มันแดด เฮาสิเซิร์นเรียบตามข้างหน้านี่ นี่ทางนี้ก็กินแล้วทุกคนนี่นี่ยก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 ถือแล้วบ่ มันไม่ได้ถือทุกคนมาตอดกินแต่ซื้อด่างนี่นะ นี่ นี่นี่ เห็นบ่นุ่ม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 อยู่ทุกคน เดี๋ยวจะใส่ที่ลองทอดลงเบิ่งทุกคน ว้าย บ่ได้ทุกคนเลย มันตอดแต่ซื้อมันบ่ได้กินดังเลย ทำไม ดังนี้ได้นี่ ป้ามันแก่ไปห้องกูเข้าไปทุกคน เอ้ย มันแก่ไปเกาะกับกูเข้าพู มันกำลังกินเบ็ดทุกคนทางนี้กันนะ กำลังตอด ป่ากำลังกินเบ็ด เราใส่ได้ยินเสียงปลาบอลแล้วทุกคนเลย เจ้าป่าถือเบ็ดหรือบ่เลย เดี๋ยวเรามังก่อน ทางนี้กินนี้แล้วทุกคน นี่นี่ มันกำลังตอดกิน นี่นี่ ตอดกินนี้แล้วทุกคน ถ้าได้เบ็ดคิดมาคิดเอาก็คือซีดีทุกคน มันพอแต่ตอดนะมันยังไม่ได้กินเบ็ด มันตอดเหยื่อแต่ซื้อนะทุกคน ว้าย <laughs> ได้อีแล้วทุกคน ปลาเข่งตัวนี้นี่ มานมานทุกคน สองตัวแล้วเนาะ นี่ นี่ทุกคนสงสัยว่าแล้วมันตอดไปตอดมาอยู่เนาะทุกคน สิละ นี่ ตัวนี้เยอะมันยังบ่รอดเนาะทุกคนจะใส่สิ อันเอาแต่ปลาแหละเบ็ดจะใส่สิเอาไปซื้ออีก มันสิหลุดเลยนะมันเกาะนะน้อยเดียวนึง นี่ปลาเข็ง เฮ้ย เอ้ย โซลายก็มีแต่ปลาเข็งนี่แหละทุกคนเอ้ยที่ตอดเบ็ด ปลาเป็ดให้กับทุกคน ตัวน้อยๆนึง นี่กับปลาเข่งพร้อม เราใส่สิเอาไว้หม้อนี่ ถ้าเบิ่งว่า เบ็ดสามสิบห้าด่างสิได้ปลาจากตัวเนาะทุกคน ปลาขาวตัวนี้ตัวถือก้อนหมู หาก็ได้สองตัว ป้าคนฮ้อนเลยทุกคนเลย ฮ้อนก็ได้ ปลาเบ็ดนั่นนี่แหละมันก็ไม่ได้ตัวใหญ่และปลาเข่งน้อย เสื้อน้ำไว้ บัดที่ตอนแรงๆอีสใส่สิลงไปยามอีทุกคนเลย บ่อยแดด สีเป้าเอาเบ็ดก็ แดดโพดแล้วทุกคน ตอนนี้กะสิขับเลยเนาะทุกคนเฮาก็ขึ้นมาพักหน่อยหนึ่งแล้วเฮาก็สิลงไปยามเบ็ดต่อเลยทุกคน นี่ถือหม้อลงพร้อม เดี๋ยวหน่อยก็สิผูกควายเลยทุกคนเอ้ยสใส่ขึ้นมาแต่ยามเบ็ดเลยสิผูกควาย แม่นมันลูดมืดแล้วบ่จักทุกคนเอ้ย ปลาสองตัวนี้ก็เอาลงน้ำทุกคนเลย ปลาเข็งยังบ่ทันได้ตาย นี่บรรยากาศตอนค่ำกะยังแดดอยู่เลยทุกคน เฮ้ยมาสิกระดองไปเล็บปลาสดใสนี่ทุกคน อันนี้เป็นกระป๋องเซอร์ปิงยามดำนาเลยทุกคนเลย ปิงก็ได้สลายไปหมดแล้ว ย่างนำไปได้ทุกคนเลย นี่ ขนาดสดใสกะ หลุดไปหมดแล้วบ่เด้ เออ ด่างนี้หลุดแล้วบ่ทุกคน อือหือรอดแล้วค่ะ ด่างนี้ถึงแล้วทุกคนด่างนี้ถึงแล้ว เอ้ามันคือบ่ขึ้นแล้วทุกคน อ้าวหลุด หลุดไปแล้วอ่ะด่างนี้ถือบ่ได้ทุกคน นี่นี่นี่เอาทางนี้ ว้าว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  สใส่ได้ประคอแล้วทุกคน อันนี้เซอร์ด่างที่เซอร์อยู่น้ำพายเนาะทุกคน ปลาตะมาแล้วมาแล้วนี่นี่ ปลาตะหอยกระจบปะ สิถ้าจะใส่บลงมาไหวนี่คือสิรูดเลยทุกคนเลยมันเกาะไปได้แน่น นี่ อดผลงานทุกคนปลาคอ ตัวใหญ่เติบมันเกาะกับตัวลอยตาได้ทุกคนเลย มัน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  ได้ปลาป่นแล้วแมลง ตอนนี้เราก็ยามเบ็ดแล้วแล้วเนาะทุกคน เบ็ดสามสิบห้าด่างถือปลาอยู่สามด่างเนาะทุกคน นี่ ปลาคอทุกคน มีปลาคอปลาขาวแล้วก็ปลาเข่งเนาะทุกคนนี่ พอดีได้สามตัว ปลาเข่งเนี่ยกระดองเก่งขนาด ยังบ่ตายนะทุกคนปลาคอก็ยังบ่ตายอ้าวปลาเข่งมันสิลงไปเฮ้ยหน้าคือเก่าเลยทุกคนเองนะ มันตายไง สำหรับคลิปนี้สาวใส่กับซีฟ้าพี่ๆไว้ซ้ำนี่แหละทุกคนขอบใจพี่ๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวใส่เนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวถ้าติดตามไปนำกันว่ามื้ออื่นสาวใส่สิไปเฮ็ดคลิปอยู่ซิเลยเนาะทุกคนสำหรับมื้อนี้สาวใส่ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย